เอ้ยเอ้ยเอ้ยนันแน่ใจว่าเล่นแต่เซิร์ฟเวอร์มันชิชูมากเลยนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
ทิชชู่
แม่
เฮ้ย <chuckles> ใครใครไม่รู้มัน
เอาทีนี้มาทำไม
เฮ้ยอย่านี่ไอ้ก้าวทำอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยไอ้ท็อปท็อปปี้กันโอ้มึงอย่ามึงอย่า
ฮะ
โอ้ยแหลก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 
เหี้ยโอ้
กูไปดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมึงซื้อของดีๆไม่เป็นเหรอ
เมื่อคืนหวาดกลัวว่าเกินไป
ไอ้เหี้ยแม่ง มึงอย่าป้าใส่กูดิ
<laughs>
กูเจ็บเอาไปคืนเลย
เฮ้ยนัน
ที่หนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย เอ้ย อ่าฮ่า
เอาไปเลยสิบ damage
เอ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 เห็นการก่อคดีว่าเอเห็น
เฮ้ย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 
ที
ตกใจตกใจแค่แค่แค่พีที
เอามืดเลย ตามไปสองไว้ตามไปสองไว้
อ้าว
เฮ้ยแปลว่าแปลว่าไอ้พวกนั้นไอ้พวกนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ฆาตกร
แสดงว่ามึงไม่ใช่สินะไอ้เพิ่มแสดงว่ามันต้องมีใครสักคน ตามไว้ตามมาตามมาเดี๋ยวกูคุ้มกันเอง
ทำไมขำอย่างนั้นอ่ะ
หัวเราะอย่างชั่วเลยเฮีย
แล้วไอ้ไอ้สองมึงระวังนะไอ้เหี้ยกูโดนเขมือบแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็รู้
เออเออ ไอ้สองระวังโดนเขมือบเลย
อยู่ไหนกันเกิดอะไร
เอาแล้วใครเป็น
มันน่ากลัวไอ้เหี้ยมันน่ากลัว
มันตามมาแล้วสุด
มันคือแบบ เขมือบแบบเล็กๆนะ
<laughs>
อะไรอ่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นไปมาก
ไอ้สองเรียบซ่อมไฟเลยไอ้เหี้ยมึงซ่อมไฟอย่างนี้เลย
ดีไหมดีไหม
โคตรน่ากลัวเลยสัตว์
มันจำได้นะมันจำได้อยู่ไหน
ชนกัน
มันจำได้แล้วมันไปอยู่ไหน
ไอ้กูกูขึ้นลิฟต์กูตายเลยสัตว์
ครับ
ระวังนะระวังเขาโผล่มานะ
โอ้ไฟดับ
ไฟดับไอ้สองไฟดับ
อีกแล้วเออ
ไฟดับไฟดับ
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยเฉียด
อุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียด
เฉียดนะไม่
อุ้ย
ไอ้
อ่าอันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน
คนเรียบร้อยอะ
อันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน
เออ
พี่ตาย
อันนี้ล่าท้าผีหรือว่าฆาตกร murder วะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก้าวกูขอท้ามึงห้ามล่องหน
ไอ้ ไอ้ก้าวเป็นมือเดือฆาตกรล่องหนนี่ไปปล่อยไก่อะไก่
โอ้
เออไม่ไม่
เขามีสำนักไก่อ่ะเขามีสำนักไก่
ไก่ต่อยเชือกตายเลยสัตว์